สามข้อดีกับการเป็น partner ของ Redbubble นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า อี พี ก่อนหน้านั้นนะคะ Redbubble เป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มนะคะสำหรับนะคะการรับ partner ที่นะคะ create นะในส่วนของรูปภาพขึ้นไปฝากเอาไว้นะคะ และลักษณะของแพลตฟอร์ม Redbubble ก็คือเขาเป็นธุรกิจ พี โอ ดี หรือว่า Print on Demand นะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีในส่วนของพวกเสื้อแก้วร่มหมวกอะไรต่างๆ พวกนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ หน้าที่เราก็คือ gen นะคะ รูปภาพนะคะ รูปภาพหรือว่างานอาร์ตของเราขึ้นไปฝากวางไว้ เริ่มต้นก็คือฟรีนะคะ คือสมัครเปิดร้านเนี่ยฟรีนะคะ แล้วเราก็เอารูปเราขึ้นไปฝากเนาะ ฉะนั้นแล้ว สาม ข้อดีหรือว่าข้อได้เปรียบเลยต้องบอกเลยว่าอันที่หนึ่งก็คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจต้องเรียกได้ว่าต้นทุนต่ำมากๆ ในการค้าขายแบบข้ามทั่วโลกเลยเนาะ ข้ามชาติไปเลยนะคะ คือทั่วโลกเลยนะคะ ลักษณะนะของการทำธุรกิจ Print on Demand ก็คือ เอ่อ Redbubble เขาเป็นแพลตฟอร์ม กลางที่ทำให้เราในฐานะ คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์รูปภาพนะคะที่เอารูปภาพขึ้นไปวางนะคะ เจอกับนะคะลูกค้าที่เขาอาจจะอยากได้เสื้อนะแล้วชอบลายที่เราทำนะคะ เขาก็มาสั่งซื้อเสื้อจากจากเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็รูปนะคะก็จะเลือกรูปของเราใช่ไหมคะ พอเลือกรูปของเราไปใส่เสื้อปุ๊บนะคะ เขาก็สั่งปริ้นนะคะ ก็จะได้เสื้อของเขานะคะ ในรูปเป็นรูปของเราเอ้ยแบบนี้เป็นต้นหรือว่าแก้วน้ำหรือว่าหมวกอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราคือข้อได้เปรียบอย่างแรกเลยคือหนึ่งเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องเรียกได้ว่าต้นทุน ต่ำมากนะคะ เราแค่ใช้ความพยายามในเรื่องของ ของไอเดีย นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าฝีมือไหมนะคะ ก็ฝีมือเนาะ เพราะเราต้องใช้ชุดพร้อมคำสั่งไปสั่ง เอ ไอ นะคะ เอ ไอ เจนรูปให้นะ ไม่ต้องวาดเองละ นะคะ กับอย่างที่สองนะคะ เรียกได้ว่าเป็น digital product อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าวันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจก็คือทรัพย์สินนั่นแหละนะคะ แต่ต้องเป็นทรัพย์สินคือทำเงินนะ เหมือนอย่างที่พ่อรวยบอกว่าสังเกตง่ายๆนะ ทรัพย์สินหรือหนี้สินอะไรที่เราครอบครองแล้วทำเงินเข้าบ้านเข้ากระเป๋าเรียกว่าทรัพย์สิน แต่ถ้าอะไรที่เราครอบครองแล้วหรือยังไม่ได้ครอบครองก็ดีนะคะ แล้วดึงเงินออกจากกระเป๋าเรียกว่าหนี้สิน ฉะนั้นวันนี้นะคะ พอเราทำงานอาร์ตงานภาพงานวาดอะไรพวกนี้ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มนะคะ Redbubble นะคะ คือหน้าที่เราคือมีแต่ฝากขึ้นไปถูกไหมคะ ที่เหลือมันเป็นกระบวนการของระบบเป็น system ของ Redbubble เขาเองที่ในการดูแลลูกค้า ฉะนั้นเราคืออะไรคะ เราก็เท่ากับเราสะสมตัวดิจิตอลตัวนี้ค่ะ digital product ชิ้นเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เอาชิ้นงานขึ้นไปเรื่อย เอาแค่วันละหนึ่งชิ้นนะคะ สามสิบวันก็สามสิบงานละ จริงไหมคะ ปีหนึ่งนะคะก็ สามร้อยหกสิบห้า งานไปแล้ว เห็นไหมคะ โอกาสแบบสินค้าวางขึ้นไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า ชิ้นงานของเราเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แยกย่อยเป็นเสื้อ เป็นแก้ว เป็นกระเป๋า เป็นรองเท้า เป็นหมวกอะไรตามแพลตฟอร์มของเขาที่เขามีขายนะ ฉะนั้นดูสิคะ เนี่ยมันเป็นธุรกิจและที่สำคัญคือสะสมเป็น digital asset นะ เป็นทรัพย์สินนะคะ มีเงินเข้ามาแต่อาจจะไม่ใช่เป็นเงินที่เขาเรียกว่าเป็น active income ที่ได้เงินก้อนมาเลยทีเดียว แต่อย่างที่บอกว่าการสร้างทรัพย์สินนะคะ คือต้องใช้ระยะเวลาแหละนะคะ และแนวคิดของพ่อรวยสอนลูก นะคะเขาก็บอกว่าคนรวยเนี่ยเขาโฟกัสที่การสร้างทรัพย์สินไปด้วย ฉะนั้นวันนี้เราเองในฐานะที่นะคะอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะคะอยากจะมีทรัพย์สินแต่ว่าต้นทุนนะคะต้นทุนอาจจะเป็นต้นทุนอย่างจีนเนี่ยต้นทุนเงินน้อยอย่างเงี้ยค่ะพอมองถึงเรื่องอสังหามองถึงเรื่องที่ดินมองถึงเรื่องการลงทุนหุ้นนู่นนั่นนี่โอ้เริ่มมีข้อจำกัดขึ้นมา แต่พออ่านะคะเรามาดูว่า ตัว digital product ที่ใช้ไอเดียใช้เวลาใช้ skill ค่ะแล้วก็มี เอ ไอ มาช่วยแบบเนี้ยเออก็เป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งที่ทำเงินได้แล้วอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลด้วย นะคะอ่ะเนี่ยคือข้อสองและข้อสุดท้ายข้อสามจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่เจนอยากจะบอกว่าข้อสามคือมันทำให้เราได้ enjoy life มากขึ้นคือคืนเวลากลับมาจินเป็นคนหนึ่งที่โหยหาคำว่า work life balance และทุกครั้งก็จะรู้สึกแบบมันมีจริงไหมนะเอ๊ะสงสัยเพราะบางยิ่งมีบทความหรือมีแบบแนวคิดหลายๆคนเนาะก็บางคนบอกว่ามีบางคนบอกว่าไม่มีเอ้ยเรียก work work life balance ไม่ได้นะต้องเรียก work for life balance เอ้ย work life balance ไม่มีจริงเนี่ยจะต้อง อะไรต่างๆนานาจริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะเป็นแนวคิดความคิดความเชื่อและที่สำคัญคือจริงเลยอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยไม่ใช่ทุกงานที่จะสามารถให้เราทำงานไปด้วยแล้ว life balance ไปด้วยแต่ลักษณะงานแบบนี้นะคะ สามารถให้ life balance ได้จินมั่นใจ เพราะอะไรคะเพราะอย่างที่บอกพอเราทำตัวรูปภาพหรืออะไรไปฝากบนแพลตฟอร์มช่วงเวลาเราหลับ นะคะลูกค้าอยู่ซีกโลกหนึ่งนะคะเป็นกลางวันของเขาซื้อของไม่ได้เกี่ยวกับเราเราไม่ต้องไปแพ็คไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปคุยกับลูกค้าไงคะ อ่าแล้วถ้ามันมีปริมาณที่มากพอเนาะซึ่งมันไม่สามารถที่จะปุ๊บปั๊บได้วันเดียวแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่แต่แน่นอนมันมีรุ่นพี่มีมีต้นฉบับที่เขาทำก่อนหรือคนที่ทำก่อนให้เราเห็นเป็นหลักฐานว่า เขาทำได้ เดือนละร้อยเหรียญก็ทำได้สามร้อยเหรียญก็ได้หรืออะไรต่างๆพวกนี้เราเห็นเราได้ยินหรือถ้ายังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยเห็นลองหาข้อมูลเพิ่มนะคะซึ่งถึงจุดจุดนั้นน่ะนึกออกไหมคะว่าเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า Enjoy life คืนเวลากลับคืนมาให้เราได้นะคะ เพราะลักษณะของการเกิดรายได้จากทรัพย์สินเนี่ย คืออย่างที่เรารู้กันหรือภาษาที่เข้าใจกันก็คือ passive income เนาะ เราก็จะลงแรงน้อยลงนะคะ มีเวลา enjoy มากขึ้นโดยที่ยังมีกระแสเงินสดเข้ามานะคะอ่าลักษณะประมาณนั้นนะคะ โอเคนะคะ ฉะนั้นแล้ว สาม ข้อดีแล้วที่อยากจะมาเชียร์แล้วมาชวนนะคะ ก็คือเริ่มเถอะค่ะลองทำดูนะติดตรงไหนก็ทักมานะคะทักมาพูดคุยกันนะคะ เพราะการ gen รูปอย่างหลายคนนะจินเห็นเพื่อนๆ เล่นแบบ create รูปภาพหน้า Facebook กันเต็มเลย create เสร็จแล้วอย่าลืมเอาขึ้นไปวางขายนะคะ Redbubble นะคะ พอเราสมัครปุ๊บก็วางขายได้เลยนะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะ ซึ่งบางแพลตฟอร์มอาจจะต้องมีว่าเออเราจะต้องมีอันนู้นอันนั้นอันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ให้เป็นไอเดียไว้ก่อนว่าวิธีการสร้างทรัพย์สินนะคะซึ่งหลายคนอาจจะคิดถึงที่ดินบ้านรถหรืออะไรต่างๆ หรือว่าแบรนด์นงแบรนด์เนมนาฬิกงนาฬิกาอะไรว่าไป ซึ่งใช้เงินลงทุนสูงพอสมควรเนาะนะคะ แต่ค่าตอบแทนก็ใช่แหละนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันยังมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา มุมของการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ไอเดียความรู้ความสามารถความถนัดของเราในรูปแบบ digital product นะคะสะสมเป็นในรูปแบบของ digital asset นะคะ โอเค